สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 8 นาฬิกาครับ วันที่ 14 พฤษภาคม 2565 มีเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ ปัจจุบันนะครับ เอาณวันนี้เลย 14 พฤษภาคม 65 ครับ การเช็ควงเงินคงเหลือในบัตร ตอนนี้สามารถเช็คได้ 7 วงเงินนะครับ มีการปรับปรุงระบบของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เหลือเช็ควงเงินได้ 7 วงเงินครับ เมื่อก่อนนี่เวลาเราโทรเช็ควงเงินคงเหลือในบัตรว่าจะใช้ได้เท่าไหร่นั้น เช็คได้8วงเงิน ปัจจุบันตัดทิ้งแล้ว1วงเงินเขาปิดระบบการเช็คยอดเงินคงเหลือเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะครับก็ทำให้เหลือ7คือวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนี่เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม มีคนโทรเช็คยอดว่ามีเงินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ใช้ได้เท่าไหร่ปรากฏว่าเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนี่ มีวงเงินในบัตร200นะครับ แต่ว่าวงเงินในบัตร200แม้จะมีเงินในบัตร ก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะเขาสิ้นสุดโครงการเพิ่มกำลังซื้อไปแล้วนะครับ และล่าสุดระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ ปิดระบบเช็คยอดเงินคงเหลือ วงเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้ว ก็ไม่สามารถโทรเช็คยอดได้อีกนะครับ ฉะนั้นเวลาโทรเช็คยอดวงเงินคงเหลือในบัตรจะสามารถโทรเช็คยอดได้7รายการเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีโทรเช็คยอดวงเงินคงเหลือในบัตรก็คือให้เรากดหมายเลขโทรศัพท์ 02 109 2345 เสร็จแล้วกดโทรออกครับเมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่ จากนั้นกด 3 เมื่อกด 3 แล้วระบบก็จะบอก อธิบายไปว่าให้เรากดหมายเลขที่เราจะต้องการเช็ควงเงิน เช่นกด1อะไร2อะไร3อะไร4 5 6 7อะไรเนี่ย เราจะเช็ควงเงินอะไรเราก็กด หลังจากนั้นเมื่อเรากดแล้วระบบก็จะบอกให้ทำตามขั้นตอน โดยการให้กดเลข16ตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือ กดเลข13หลักประชาชนตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมื่อเราเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วระบบก็จะบอกให้กดรหัส ATM คู่บัตร6หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำตามก็จะได้ฟังยอดเงิน นะครับซึ่งตอนนี้ หมายเลขที่เราจะกดเช็ควงเงินน่ะ เหลืออยู่7วงเงินนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับกด 02 109 2345 โทรออกเมื่อโทรติดแล้วฟัง สักครู่กด3เมื่อกด3แล้วระบบจะบอกให้กดเลขที่เราต้องการเช็ควงเงิน เราก็มาดูครับเลขที่เราต้องการเช็ควงเงินก็มี ถ้าเรากด1หมายถึงเราจะเช็ควงเงินว่า เราจะกดเงินสดได้จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เท่าไหร่ นะครับมีวงเงินคงเหลือเท่าไหร่ให้เรากดเงินสดนะครับเขาจะบอกว่ากด1กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ระบบจะบอกถ้าเรากด1ก็แปลว่าเราจะ ตรวจสอบวงเงินคงเหลือว่ากดเงินสดได้เท่าไหร่นะครับ กด2ก็หมายถึงเช็คยอดวงเงินคงเหลือ วงเงินรูดสินค้าว่าเราได้รับมาเท่าไหร่เดือนนี้ แล้วก็ มีวงเงินที่ใช้ได้เหลือเท่าไหร่นะครับ ในระบบเขาจะบอกว่าส่วนลดลงร้านค้าธงฟ้าประชารัฐทำนองนี้ครับ กด 2 นะครับ กด 3 ก็คือค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับ กด 4 เช็คดูค่ารถเมล์รถไฟฟ้า นะครับ ของบัตรชาวกทมและปริมณฑล กด 5 หมายถึงเช็ควงเงินค่ารถโดยสารบขส500นี่ได้รับไหม แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ของเดือนนี้นะครับ กด 6 หมายถึงเช็ควงเงินค่ารถไฟ 500 เราได้รับมาในบัตรไหม แล้วก็ใช้ไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ กด 7 หมายถึงค่าแก๊ส LPG ปตทสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ เช็ควงเงินว่ามี100 บาทไหมแล้วก็ ใช้ไปหรือยังเหลือใช้เท่าไหร่ ส่วน ก็จะกดเช็คได้ 7 อัน ส่วนอันที่ 8สำหรับ เช็คยอดเงินเพิ่มกำลังซื้อตอนนี้เขาตัดออกจากระบบการโทรเช็คยอดแล้วไม่มี นะครับ ก็ทำให้การเช็ควงเงินคงเหลือในบัตรนะครับ ก็สามารถโทรเช็ควงเงินคงเหลือได้ 7 วงเงินเท่านั้นในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันนี้ครับ สวัสดีครับ